Skill ชอบแก้ปัญหา เวลาที่ทีมมีปัญหา ชอบแก้ปัญหามากจนบางทีมองแต่ปัญหาแต่มองไม่เห็นคนที่ถือปัญหามาให้ช่วยแก้ คือสมมติต้นเป็นทีมเราต้นถือปัญหามาไอ้พี่ดุจดาวเอ้ยนี่มีปัญหาเงี้ยแล้วเราก็นั่งจ้องแต่เนี่ย
อืม
แล้วเราไม่ได้มองคนนี้เลย
อืม
แต่ก็นึกออกค่ะพอคนที่เก่ามากๆประสบการณ์เยอะๆโตกว่าแล้วก็รู้สึกว่านี่คือหน้าที่ของฉันต้องช่วยอ่ะมันก็จะเข้าโหมดนั้นทันทีมันอาจจะต้องมีการคุยกับตัวเองทำงานกับตัวเองว่ารอก่อนรอแล้วแค่อยู่กับคนตรงหน้าโดยที่เราไม่ต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยกเว้นถ้าจะต้องรีบไปประชุมต้องไปอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งให้คู่สนทนาทราบเฮ้ยพี่มีอะไร3 นาทีเขาจะได้บริหารจัดการเนื้อความถูกมีคนบอกว่าจะให้อยู่ฟังได้ยังไงเวลามันต้องมีต้องรีบไปประชุมแล้วบอกรีบไปประชุมมีเงื่อนไขด้านเวลาคุยกันสิเรามักจะแบบอ่ะขอไปแล้วโอ้ยพี่เขาแบบรีบอ่ะอุ้ยเราก็แบบอยู่ฟังไม่ได้ร้อนรนต้องไปประชุมทำไมไม่พูดความในใจกันออกมาหลายครั้งเราค้นพบว่าในบริบทที่ทำงานหลายคนไม่ได้พูดอย่างใจพูดอย่างใจแล้วใจอย่างที่เจตนาดีด้วยนะพูดออกมาสิพูดให้อีกฝั่งเขารู้หน่อยว่าเฮ้ยเราแคร์แล้วพอพูดแบบนี้บาง part ถ้าเรา feedback อะไรแล้วมันกระเทือนใจต้นจะ handle ได้ต้นจะอยู่ได้ประมาณนึงเพราะต้นรู้ว่าเฮ้ยจริงๆพี่เราไม่ได้อยากจะกระเทือนมันก็ต้องกระเทือนก็ถูกแล้วเพราะว่าเราเอาใจไปใส่ตรงนั้นนะไอ้ประโยคอะไรคล้ายๆแบบนี้คนไม่พูดเพราะมันรู้สึกว่ามันดูมิวสิกวิดีโอมากเลยแต่มันเป็นข้อความที่ทำให้คนสองคนเข้าใจกันอะ